สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ J Action Guy วันนี้ผมจะมีของหนักๆมา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยว เราจะไปชมกันที่สนามยิงปืนกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปที่สนามกันเลยครับ วันนี้ เราจะมีปืนไรเฟิลนะครับมา รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ปืนไรเฟิลตัวนี้เนี่ยคือปืน ai นะฮะหรือ accuracy นะฮะ International นะครับ เอ่อ ai เนี่ยนะฮะเป็นปืนไรเฟิลที่ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเลยนะฮะนั่นก็คือ เอ่อเป็นผู้ผลิตปืนจากประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะผลิตแต่ปืนไรเฟิลเท่านั้นนะฮะโดยใช้กับหน่วยงานของทหารและตำรวจ ส่วนตัวปืนที่รับชมกันในคลิปนี้นะครับก็คือรุ่น AXMC นะครับ AXMC รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถใช้กระสุนได้ถึงสามขนาดนะครับอ่าก็คือจุดสามศูนย์ศูนย์ Win Mag นะครับแล้วก็จุดสามศูนย์แปดนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือจุดสามสามแปด ลาปัวแม็กนะครับ ซึ่ง ปืนตัวนี้เนี่ยการเปลี่ยนขนาดกระสุนเนี่ยตามปกติเนี่ยตามปกตินะฮะ ในเซตของปืนนี้จะมีลำกล้องมาทั้งหมด สามตัวนะฮะแล้วก็มีลูกเลื่อนมีแมกกาซีนนะฮะทั้งหมดคือสามชุดสามขนาดกระสุนนะครับ แต่ว่า ปืนกระบอกนี้นะครับ ทางพี่เจ้าของปืนเนี่ยให้รายละเอียดเอาไว้ว่าเนื่องจากกระสุนจุดสามศูนย์ศูนย์ Win Mag เนี่ยในบ้านเรานั้นค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะฉะนั้นในเซตนี้เนี่ยจึงมีอุปกรณ์มาให้สองชุดนะฮะสองขนาดกระสุนนั่นก็คือ จุดสามศูนย์แปดและจุดสามสามแปดนั่นเองนะครับ ไรเฟิล ai รุ่นนี้เนี่ย เห็นเห็นว่ามีอยู่เพียงห้ากระบอกในเมืองไทยเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆดูขนาดกระสุนมันนะฮะระหว่างจุดสามศูนย์แปดกับจุดสามสามแปดนี่ต่างกันเยอะเลยนะฮะสามสามแปดนี่ใหญ่กว่าไฟแช็กอีกนะครับเนี่ย ส่วนมิติตัวปืนนะครับไรเฟิล AI AXMC นะฮะรุ่นนี้เป็นปืนระบบ Bolt Action นะครับ คือจะเป็นระบบชักยิงทีละนัดนะฮะ ความยาวของลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเรา มา test ยิงกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ว่าต่อนะฮะความยาวอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ของลำกล้องส่วนความยาวตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลนะฮะ แล้วฐานปืนเนี่ยสามารถพับได้นะครับ เมื่อพับแล้วจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบ มิลนะครับ น้ำหนักตัวปืนอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลนะครับ
ดูได้เลย เรากำหนดได้ แล้วก็ถ้าเอาเป็น vertical ปุ๊บเราต้องเลือกก่อนว่า เป็นเลนของผมมันเป็น ดี เอ็น อาร์
ปลายกระบอกปืนเนี่ยจะมี muzzle brake นะฮะเอาไว้ลดแรง recoil มาให้ทั้งสองขนาดลำนะครับ ด้านบนของตัวปืนเนี่ยจะมีรางสำหรับติดกล้องนะฮะวิ่งยาวเลยนะครับทำจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในการ ผลิตชิ้นส่วนของเครื่องบินนะครับ
อ่า โอ้ แฟนผมได้
อีกทั้งที่รางเนี่ยยังได้มีการทำองศาเอาไว้นะฮะสามสิบเอ็ม
ไม่รู้ไม่รู้
โอ เอ
มันบอกว่าของผมเนี่ยใช้
ตัวปืนเนี่ย เคลือบด้วย
ปรับใหญ่ขึ้น
เซราโคสนะครับ
เป็นไงพี่ สุดสุด
ส่วนแมกกาซีนเนี่ยบรรจุได้ทั้งหมดสิบนัด
สถานดีจริงๆสุดยอด
โดยในการเปลี่ยนลำกล้องนั้นนะฮะเราจะต้องเปลี่ยนทั้งแมกกาซีนและบ่อแม็กที่เขาให้มาด้วยนะครับ
ไม่รู้ลุกไปทางไหน
ราคาของปืนกระบอกนี้นะครับพี่เจ้าของปืน แจ้งมาว่าปืนกระบอกนี้มีมูลค่าถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
เทสปืนสามสามแปด
ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่เจ้าของปืนที่อนุญาตให้ผมได้ร่วมทดสอบยิงและก็ทำรีวิวปืนไรเฟิลกระบอกนี้นะฮะ ก็ สำหรับข้อมูลของ AI AXMC ตัวนี้นะครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่อง J Action Guy ไปเรื่อยๆนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ